วัว
ว้าว Cow.
Cow แม่วัว Bear หมี Monkey ลิง Elephant ช้าง
โอ้ Good job.
Tiger
Tiger.
Tiger เสือ
Lion.
Lion สิงโต Giraffe ยีราฟ Duck เป็ด
Cock.
Cock ไก่ตัวผู้
Hen.
Hen ไก่ตัวเมีย
อ่า
Horse ม้า
Good job. ว้าวอ้าว
นี่อะไรอะ
Zebra.
Zebra ม้าลาย Chicken ไก่ Pig หมู
Rat.
Rat หนู
อ๋อ
Frog กบ
Goat.
Goat แพะ Snake งู
อ่า Fox.
Fox หมา
สุนัข
สุนัขจิ้งจอก
ผีเสื้อนะอะไร
ไฟ
Butter.
Butterfly ผีเสื้อ
Owl.
Owl นกฮูก Turtle เต่า
Good job.
Fruit ผลไม้ Apple แอปเปิ้ล Orange ส้ม Banana กล้วย Mango มะม่วง
อืม
Papaya มะละกอ
โอ
อัน้นี้อะไรอะ
Pear.
Pear ลูกแพร Pineapple สับปะรด
แตงโม What?
Watermelon แตงโม อ
Watermelon.
Watermelon
ส้ม
ส้ม
O O
โอ ส้มโอ
อ่า
Grape องุ่น
มะพร้าวอะไร โค
Coconut มะพร้าว Durian
ทุ
ทุเรียน
อ่า แมงแมง
Mango Mango
Mangosteen
Mangosteen
มัง
มังคุด
อ่า Ram.
Rambutan เงาะ Grape องุ่น
ไลซี่
Lychee
ลิ้น
ลิ้นจี่ Cherry
อ้าวหนูคำนี้หนูไม่ได้เขียนเหรอ
Cherry
Guava
Guava
ฟ้า
ฝรั่ง